Safer?
Let's rock, baby. I'm bringing the pain your way.
The troll.
At least your gravestone
มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมา
better than your art.
แข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
Got it. Jump punk and you got it. Jump punk and shot.
Attack it!
Super fast. Yeah. Jump punk and
สุดยอดกล้วยทอดสอง ถุง
I'm bringing the pain your way. Roll out. Max volume.
ซัดเต็มบาทาล่อ
Max.
โอ้โหกดแฮตทริกแตกกันไปเลย
ซะมือแหกซอกแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
Just try. Come on. You got it. Yeah. You want to see who's fastest? Let's rock, baby. You got it. Max volume, max pain. Let's rock, baby. Your attitude is so
Armor activate.
jump, punk, and shock. You want to see who's fastest?
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงไม่ไกลอ่ะ
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างรู้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพครูมาเอง
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
Max volume, max pain.
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
สุดยอดกล้วยทอดสอง
Got it. Let's rock, baby.
Feeling safer?
Super fast.
Double damage.
I'm bringing the pain your way.
ไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
โคตรโหดเลยเช็ดแค่
Feeling safer?
Let's rock, baby.
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่าจังหวะนี้บอลเช็ดคานโกอุทานเช็ดเท่กันเลยครับ
สุดยอดกล้วยทอดสองถุงฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพครูมาเองกดแฮตทริกเข้าทีมชาติเลยครับ
โอเคขนาดนี้วอนพี่ซิโก้พลิกแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรี เป็นไอดอล
Jump, punk, and shock. Super fast.
กองหน้าไอแดงพังแผงหลังไอเขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้ว มึง
You got it. Just try. Come on.
Seven six.
Hey.
Slap the troll.
Punk and shock. Super fast. I'm bringing the pain your way.
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพครูมาเองสอง
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังกดไลค์โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหยิงอย่างโรนัลโดอนาคตเป็นไอดอล
แบบนี้สงสัยแม่งมีโอ้โห หรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพครูมาเอง
ที่บอลพาส่งสาราสี่ด้วยครับ
You want to see who's fastest? Yeah! Jump, punk, and shock. Just try. Come on. Super fast. Your attitude is so not.
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมากนะยอดด้วยไอ้นี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
อย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพครูมาเอง
Let's rock, baby.
ระดับกูนี่แบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
มึงจบไปดีกว่าเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
แผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
Roll out. Just try. Come on.
จังหวะนี้บอลเช็ด ขาดขนาดนี้บอลที่เท่ที่
You got it.
ฝีมือ
สี่
โอ้โหกระโดดต่อเลย
กระโดดใน แค่ขนาดเปเล่ต้องกดฟีฟ่านี่ตั้งท่ามอบบัลลงดอร์
เปเล่
Let's rock, baby.
เลย
Roll out. Jump, punk, and shock. Let's rock, baby. Yeah. You got it.
โคตรโหดกระโดดยิง
Max volume, max pain. Let's rock, baby.
โคตรโหดกระโดดยิงทอดสองถุง
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Slap the troll.
Super fast.
โคตรโหดในเช็ดแค่ขนาดยอดกล้วยทอดสองถุงฝีมืออย่างเทพอวตาร
เปเล่ยังฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกอย่างรู้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Your attitude is so
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
โอ้โหแฮตทริกแบบนี้สงสัย
You got it. And now it is time for got it. Jump, punk, and shock. Roll out.
เฮ้ยนี่มึงเอา เด็กอนุบาลหรือคนพิการมา
You got it.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคต
แข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์โม โคตรดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ โว้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องสองอัดฉีด
ยอดกล้วยทอดสองถุง
Just try. Come on. Yeah.
เฮ้ยใจคอ พี่นี่ไม่คิดแบ่งคน
Got it.
โอ้โหกดแฮตทริกแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอลรู้ไม่ต้องบอกก็รู้อวตารอย่างรู้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพท
อื่นยิงมั่งระดับกูนี่แบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังโอ้ มึงจบไปนี่บอลมาส่งห้าสี่นะครับ
Let's rock, baby.
รูมาเอง
And now
จังหวะนี้บอลเช็ดขาดโกดไปผ่านเช็ด
time play. Roll out.
ฟีฟ่าเลยครับ
ฟีฟ่านี่ตั้งท่ามอบบัลลงดอร์เลย
Let's rock, baby. Roll out. You got it.
โอเคขนาดนี้วอนพี่ซิโก้พาเข้าทีมชาติเลยครับ
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
You got it. Roll out.
ยอดกล้วยทอดสอง
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมา
โอ้โห โอ้ห้าสี่นะครับ
รู้ อย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์เดียวเลยเชี่ยเอ้ย
เนี่ยบุกผ้าเดียว
Let's rock, baby! Jump, punk, and shock!
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
มืออย่างเทพอวตาร
ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นด้วยทอดสอง
ฝีมืออย่างเทพอวตาร
ระดับกูนี่แบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพนี้สงสัยแม่งมีนี่มึงเป็นญาติกับบาร์ซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
แบบ
Super fast.
Panzer armor activate.
จังหวะนี้บอลเช็ดคานโกอุทานเช็ดเท่กันเลยครับ
เทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Ready for my next art project? Roll out. Let's rock, baby! Super fast. Roll out.
Ultimate Warrior.
Let's rock, baby!
โคตรโหดเลยเช็ดเท่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะคุณนึกว่าเกณฑ์หมูสุดยอดกล้วยทอดสองถุง
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
You got it.
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกโอ้โหกด
ฝีมือ
แบบนี้สงสัยแม่งมีองรีเป็นไอดอล
รู้ว่าเทพทรูมาเอง
And now it's time for some pain.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวที่โวนพาไปไกลสี่ด้วยครับ
You want to see who's fastest?
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้กดไปห้าฟีฟ่าที่ตั้งค่าเป้าบัลลงดอเลยที่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงไปห้าฟีฟ่าที่ตั้งค่าเป้าบัลลงดอเลย
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Roll out. You want to see who's
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงฟีฟ่าที่ตั้งค่าเป้าบัลลงดอเลย
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Just try. Come on. Yeah. Let's rock, baby. Your attitude.
จังหวะนี้บอลเช็ดขาโกดไปเช็ดฟีฟ่าที่ตั้งค่าเป้าบัลลงดอเลย
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Let's rock, baby. Max volume, max pain. Super fast. Roll out.
You wanna see
โอ้เทพขนาดนี้วอนพี่ซิโก้พาเข้าทีมชาติ
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Jump, punk, and shock. Just try.
โคตรโหดกระโดดกล้วยทอดสองถุง
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
Savage Sick. Nemesis.
พวกกูมันทีมชาติ แต่พวกมึงอ่ะบอลอบต.